สวัสดีครับผม สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับ กลับมาจากตลาดแล้วครับผม แอบเบิ่งคนเฮ็ดงานครับ คนดำครับ คนดำสิมาเอาของลงพี่น้องครับ เอาลง ยกกระสอบข้าวก่อนไหม ยกกระสอบข้าวลงก่อน เออ เอา ลองเบิ่ง ยกได้บ่ เอา ลองเบิ่ง เอา เอาเลย เอา เออ คือแล้วล่ะ โอ้ เอา ยก <laughs> ยกกระสอบข้าวลงก่อนไหม
พอนะ
ตอนนี้ก็ใกล้สิตี 5 แล้วครับ มื้อนี้กลับมาสวยเติบ วันอาทิตย์บ่ต้องฟ้าวปานใดครับ วันอาทิตย์คนเพิ่นหยุดงานกันเนาะครับเนาะ ไปเรื่อยๆ ครับ ตรงนั้นคือหยัง ตรงนี้คือตับพี่น้องครับ ไป
ยกกระสอบข้าวโชว์
เอามายกไม้ลง ยกให้เพิ่นเบิ่ง เบิ่งดู กลับมายกไม้เด้อ เดี๋ยวสิให้ยกสอบข้าวโชว์พี่น้องครับมื้อนี้ นี่ใบบักขามครับ ใส่ต้มไก่นะครับเนาะ เส้นมาม่า FF ครับ เอามาก๋วยเตี๋ยวนั่นนะครับ ยี่ห้อนี้ใช้ดีครับ แซ่บกว่ายี่ห้ออื่นเนาะ ที่ลองครับ มันยกกระสอบข้าวเด้อ มันยกกระสอบข้าวไปเนี่ย อันนี้ อ๋อ อันนี้ อ๋อ อันนี้ข้อไก่ตัว Nope. เอาอีกเดี๋ยว เออ เอา เอา <laughs> ฝันเอาเนี่ย ประมาณนี้นะครับ คนหนึ่งก็ไปตลาด คนหนึ่งเฮ็ดงานถ่าอยู่บ้านครับ สองคนครับเฮ็ดงานถ่าอยู่บ้าน หน่อไม้ครับนี่ ซื้อมาไว้ถ้าแกงมื้ออื่นครับ ถ้าหน่อไม้ต้องเฮ็ดเตรียมไว้มื้อหนึ่งครับเนาะ ต้มไว้ มื้อนี้สิมีต้มไก่ มีซุปเห็ดเฟือง มีลาบปลาดุกครับมื้อนี้ ที่เฮ็ดเสริมไปเนาะครับเนาะ เสริมกับไก่ย่างกับขายข้างนอกครับ นี่นะครับ ค้าขาย ลงทุนเอง เก็บเองครับทุกอย่าง คือเฮ็ดงานนะครับเนาะ ค้าขายเขาก็ต้องรับเองครับ นี่มะระครับผม ปลาดุกพี่น้องมื้อนี้ ปลาดุก 10 โลคือเก่าครับ โอ้ โตอยากดำเด้อมื้อนี้ มะระใส่ได้บ่มะระ
ไม่ใส่ ตายไหม ไม่ได้
อ่ะ ไปดีกว่า รบกวนเวลาพี่น้อง ไปแล้วครับพี่น้องครับ พามาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะ ยามเช้าครับ นี่แหละ อยู่กันจังซี่แหละครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม